วันอังคารที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์ชุมพร จัดโครงการการถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับการจัดทำบัญชีต้นกล้าเศรษฐกิจพอเพียง บัญชีรับจ่ายในครัวเรือนให้แก่นักเรียนและครู ในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านระบบ Zoom Meeting ณ ห้องประชุมสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์ชุมพร อำเภอเมืองจังหวัดชุมพร เพื่อดำเนินงานเป็นไปตามขอบเขตความร่วมมือ และหน้าที่ความรับผิดชอบตามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างกรมตรวจบัญชีสหกรณ์กับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้มีความรู้เกี่ยวกับการจัดทำบัญชีต้นกล้าเศรษฐกิจพอเพียงและบัญชีรับจ่ายในครัวเรือน เพื่อนำไปถ่ายทอดความรู้ให้กับเด็กและเยาวชน ส่งผลให้มีวินัยทางการเงินรู้จักการออมเงิน วางแผนทางการเงินและนำไปสู่การลงทุนในอนาคต โดยมีเป้าหมายนักเรียนและครูในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สพฐ ระดับประถมศึกษา สี่ถึงห้า รวมทั้งสิ้น สี่สิบเจ็ด โรงเรียนจำนวน เก้าสิบสี่ ราย โรงเรียนละ สอง ราย นักเรียน หนึ่ง ราย ครู หนึ่ง ราย โดยการจัดโครงการดังกล่าวได้รับเกียรติจากนางสาวนันทิดาวิชัยผู้อำนวยการสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์ชุมพร ร่วมกล่าวทักทายให้กำลังใจและร่วมกิจกรรมเล่นเกมตอบคำถามกับนักเรียนที่เข้าร่วมโครงการพร้อมส่งมอบของรางวัลแก่นักเรียนที่เข้ากิจกรรมในครั้งนี้ด้วย